อ่าโอเคครับ วันนี้ถ่าย คลิป งาน ก่อสร้างบ้านสามชั้นด้วยโครงสร้างเหล็ก H-beam เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ตอนนี้ถึงงานก่อฉาบ เออ เดี๋ยวตามขึ้นไป อันนี้เขาเรียกเหล็ก <coughs> เหล็ก wide flange นะครับ มันจะคล้าย H-beam เอามาขยายเพิ่ม ครับ ทาสีกันสนิมไว้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปดู หน้างานก่อกัน เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอข้างบนครับ อ่า อันนี้ชั้นสองนะครับ จะเห็นว่าอิฐ กองรอไว้หมดละ เตรียมลุย อ่านี้ นี่นะครับ จะเห็นอิฐ เตรียมลุย ไม้แบบเตรียมไว้หมดแล้ว ไม้แบบ ใช้ไม้แบบเยอะมากนะครับเนี่ย ไม้แบบก็ใช้แบบหนาอย่างดีเลย เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกัน ไม้แบบ เสียว ตอนนี้กำลังติด อ่า อะไรนะ รางน้ำฝนอยู่ อึบ อ่ะ โอเค นี่นะครับ ก่อเกือบเสร็จละ เดี๋ยวผู้ถ่าย ถ่าย YouTube เดี๋ยวกูจะลงให้คุณนุ่นดู นี่ใส่รางน้ำฝนก่อน ป้องกันไว้ก่อน กี่นิ้วเนี่ย
สามสิบเซน ฟุตหนึ่งเลยเหรอ สองนิ้ว
เวลาน้ำฝนนะครับ อย่างหนาอลูมิเนียม เอ้ย สแตนเลสอย่างดี ฮะ
แย่แล้ว อันนี้เดี๋ยวใส่ ใส่ล็อกแก้ว ไปหาซื้อมาเลยหาซื้อมาเลยสิ เดี๋ยวหาเดี๋ยวตายมา
เดี๋ยวดูใส่ รางน้ำฝนก่อน เพราะว่านี่คือตัว นี่คือตัวอาคารเก่าหลังคาตัวอาคารเก่านะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ใส่ก่อนแล้วก็ เละแน่น้ำรั่วเข้าบ้านตลอด ยาว ยี่สิบหก เมตร
อ่ะ อ่ะ
นี่ มีช่อง ช่างรางน้ำฝน ยี่สิบกว่าเมตร ใส่แล้วก็สบายใจแล้วครับ ฝน ลงมาก็ไม่กลัว เพราะว่าเนี่ยคือหลังคาในส่วนของตัวอาคารใหม่ที่สร้าง นะครับ แล้วก็ เป็นหมาแหงนมันก็จะเอียงมาทางนี้ มันก็จะมาตกอยู่ที่หลังคาเก่า ตัวหลังคาเก่ามันก็จะไหลลงนี่ เพราะว่า เมื่อ สามสี่วันที่แล้วได้ข่าวพยากรณ์อากาศว่า อาจจะตก
เยี่ยมมาก
เลยต้องรีบทำรางน้ำฝนไว้ก่อน
สั่งให้ซื้อเหล็กสามจุดสองไม่สั่งซื้อสองจุดสอง
รางน้ำฝน ยาวฝนยาวหน่อยนะ ยี่สิบหก เมตร
ยี่สิบหกเมตร
ใช่ป่ะ นี่รางน้ำฝนยาว ยี่สิบหก เมตร
ตกมาไม่กลัวแล้วเว้ย
อันนี้ชัวร์เรื่อง
ร้อนเดี๋ยวต้องมาซ่อมห้องน้ำแกห้องน้ำให้แกด้วยนะเนี่ย
มึงไม่พูดเยอะ กูอัด YouTube อยู่ อ่า อันนี้งานก่อ ก่อฉาบผนัง ชั้นสามนะครับ ไปได้เยอะ ผมไม่ค่อยจะกล้าเดินเท่าไหร่ทางนี้ อันนี้ก็ตั้งนั่งร้านไว้ เตรียมฉาบนอก ชั้นสามเสียวเสียว เอก่ออิฐมวลเบา เททับหลังเรียบร้อย ดูอิฐครับ สั่งกันมาหน้างานกันแบบ เร่งงาน เร่งวันเร่งคืน เททับหลัง ตั้งรูนกบ ตั้งรูนกบเรียบร้อย เดี๋ยวก็ไล่ลงไปจากชั้นสามชั้นสองชั้น นี่รางน้ำฝน โอเค สำหรับงาน ก่อสร้างบ้านสามชั้นด้วยโครงสร้างเหล็ก H-beam วันนี้ เป็น งานก่อฉาบก็ ตามนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตงานให้ดู เออโอเคผมลืมบอกไป ตรงนี้เนี่ยในส่วนของหลังคาเนี่ยเราใช้เหล็กกล่องธรรมดา แต่ว่าเหล็กกล่องอย่างหนานะครับ ไม่ใช่เหล็กกล่องบางเพราะว่าต้องการให้โครงสร้างมันไม่หนักมากนะ ตอนแรกใช้เป็น C channel กับ I beam H beam อะไรพวกนั้นอะไปเปลี่ยนเป็นเหล็กกล่อง อ่า โอเค ความคืบหน้าของงานเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ